เฮ้ย โอ้ ที่ตัว ว้าว ไปอาอินมาแต่หญ้าแล้ว โอ้ พี่น้องเอ้ย เต็มทาง โอ้ ไป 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 อู้ ปลาตัวใหญ่แท้ ป้าลุง มาเด้อ มากินปิ้งปลาน้องเชอ ว้าว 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 เต้นเด้อ เต้นเด้อ นี่เชอ เชอ เชอ เบิ่งแม่สิเก็บ อ้าว เต้ย ว้า โดดขึ้นมาจากแอ่งพุ้นนะ เฮ้ย เบิ่ง ย่อมาหน่อยนี่ เอ้า <laughs> ล้มแล้ว อู้ เต็มอันแยงแล้วพี่น้องเอ้ย เด้อ เด้อ โอ้ย ปลามันคือสิลงคักพี่น้องเอ้ย บัดนี้นะ หาด โอ้ย เอ้ย เห็นบ่ เล่นน้องใหญ่เนาะ ว้า ไปย่อรถ ฝนตกแดดอีกแล้วพี่น้อง ฝนตกแดดออกเนาะเชอ เห็นบ่ อันขาวขะแม่มขะแม่มมานั่นแม่นพ่อแขก พ่อแขกอันแบกปลามาพี่น้องเอ้ย มา มา บาดนี้ โอ้ พ่อปู่ไปยามต้อนมาแบกขึ้นมาแล้วพี่น้อง ถ้าเบิ่งถ้าชมนำกัน แม่นบ่ปลา แม่นกระสอบหญ้าแล้วจัก เออ ลิ้นลิ้นปลา พ่อแขกได้ปลาหลายดิ โอ้ สบายดีเด้อพี่น้อง จักแม่นหยังดิ เราบอกว่าเราส่งสัญญาณ เราบอกว่าปลาได้พี่น้องเอ้ย บ่ลงเอา เดี๋ยวสิลงไปยามเนาะดิเนาะ ถ้าฝนหยุดก่อน <laughs> เออ แดดออกบาดนี้พี่น้องเอ้ย ฝนก็จะตก แดดก็ออก ไป ถามมาเบิ่งกันพี่น้องเอ้ย ปลา เราได้ปลาใหญ่ ได้บ่เชอ ใช่เชอ เชอ รัดเอาน้ำพ่อแขกนี่ อ๋อ ได้ปลาหลายจักเชอ
โอ้ย ใ
ช่ โอ้ ที่ตัว ว้าว ไปอาอินมาแต่หญ้าแล้ว โอ้ พี่น้องเอ้ย เต็มทาง
โอ้ ปลาช่อนเลย
ปลาเพิ่นว่า อุ้ย เดี๋ยวไม่ติดจวดปลาเลย
เอาไปให้แล้วแม่ยายัง
เออ เอายาสูบให้พ่อแขกได้ลูก ไป โอ้ เสียงฝนมาอีกแล้วทางในบ้านพ่ออิน อยู่ ปลาหลายพี่น้องเอ้ย ระวังตก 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 ยาสูบจ้ะ เอายาสูบไปแล้วค่ะ เราไปหาปลามาให้ปิ้ง อ่ะ สบายดีปะลุง สบายดี ว้าว หลายแท้อันนี้ หน้าตู้เกะนะ เอ้า เฮาคือบ่ไปเอา เอาไปเอาขึ้นมาไหนแล้วบ่อยู่เว้า ແຕ່ວ່າຢ້ານລາວ ຢ້ານເຜື່ອລາວມາ ຢ້ານມັນເປື່ອຍຫັ້ນນະ. ປາຕຸ້ຍ ທາງນັ້ນກໍເລືອກຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງນີ້ເອົາຂຶ້ນມາອີກເລີຍ. ໄປລົງໄປຢາມອີກເຊີ ແດດອອກແລ້ວ ອັນນັ້ນນ່ະຝົນຢຸດຕົກແລ້ວ ຝົນແມ່ລູກອ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ປວດໄປປວດມາ. ເອົາຕຸ້ຍ ເອົາໝໍ້ເດ້ຕຸ້ຍ ລົງມາຂັງໄວ້ບໍ່? ປ້າ ນ້ຳຫຼາຍແທ້ເຊີນີ້. ເທລົງເລີຍ ເທລົງເລີຍ. ມີຫອຍນຳເຊີ ມາຂັງໄວ້ເອງອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງໃນໂອ່ງ. ໂອ້ ໄປ ໄປ. ໄປ. ອູ້ ປາໂຕໃຫຍ່ແທ້ປ້າລຸງ. ມາເດີ້ ມາກິນປີ້ງປານ້ອງເຊີ. ວ້າວ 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 ເຕັ້ນແລ້ວ ເຕັ້ນແລ້ວ ນີ້ເຊີ ເຊີ ເຊີ. ເບິ່ງແມ່ຊິເກັບ ອ້າວ ຕຸ້ຍ ວ້າ ໂດດຂຶ້ນມາຈາກແອ່ງພຸ້ນນະ. ເຊີເບິ່ງ ເຊີເບິ່ງ ເບິ່ງ ແມ່ຊິເອົາໂຕນີ້ເບິ່ງ. ນີ້ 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 ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ ບາດນີ້ ເອົາ ເຮີ້ຍ ເຕັ້ນແລ້ວ ໄອ້ເອີຍ ໂອ້ ໂດດມາສອງໂຕບາດນີ້. ເອົ້າ ໄປ ຍຳ ຍຳ ຫັ້ນ ໄປແລ້ວບາດນີ້ ເຊີຍ
ໄລ່ເກັບປາບາດ.
ຕຸບ ປາເຕັ້ນອອກຈາກໂອ່ງ. ໂອ້ ສຽງຝົນມາອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ເມື່ອກີ້ກໍແດດອອກ. ວ້າວ ສຽງອ້າມາແລ້ວ. ຄັນຈ້ອງນ້ອງເຊີໄດ້ອັນໜຶ່ງ.
ໄປ
ຫັ້ນ ຝົນ ຝົນ ຝົນດຸ ເອີຍ ວິ ພານ້ອງເຂົ້າໃນດຸ ຝົນມາແລ້ວ. ນີ້ໂຈມນ້ອງເຂົ້າໄປຕຽງໃຫ້ດຸ. ອຸ້ມນ້ອງໄປນະ ອຸ້ມນ້ອງໄປນະ ໄປຕຽງໃຫ້ດຸ. ເອີ ໄປຕຽງໃຫ້ນ້ອງຢືນຢູ່ຕຽງຫັ້ນ. ຍາມປາເດີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມີປາໝໍປາເຂັງອີກເນາະ ໂຕບັກໃຫຍ່ໜຶ່ງ. ບໍ່ເຫັນປາດຸກເນາະ ບໍ່ເຫັນປາດຸກມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປາດຸກລົງຕອນນັ້ນບໍ່? ສູ້ ນັ້ນເປັນໂຕຕາຍນະເນາະ. ປາ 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 ພຸ້ນ ອາອິນພະຍາຍາມຕ້ອນແລ້ວ <laughs> ໄປແລ້ວນຳອາບຸນຢູ່ລຸ່ມພຸ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ອາບຸນລົງໄປແລ້ວພຸ້ນ. ວ້າວ ຝົນມາອີກແລ້ວບັດນີ້. ໂອ້ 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 ຢູ່ກ່ອນ ຢູ່ກ່ອນ ດຽວຝົນເຊົາກ່ອນ ເຮົາຈັ່ງໄປລູກຫຼ້າ. ເພິ່ນກໍຢາກພະຍາຍາມຕ້ອນຄືກັນເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອ່ະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕັດພາບມາວັນນີ້ແດດອອກ ພາກັນລົງເອົາປານຳລາວອີກຮອບກ່ອນເນາະ. ເນາະເຊີ ໄປບໍ່? ໄປກັນເລີຍ ໄດ້ໄໝ? ໄດ້ໄໝ? ຫຶ ຄືບໍ່ລົງຍ່າງເຈົ້ານະ? ຫຶ ເປື້ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງແນ່. ອໍ ໂຕເຂົາອາອິນງາມແທ້ເຊີນີ້.
ງາມບໍ່ດິນ?
ງາມ ງາມເຊີ ອູ້ ງາມ ງາມ.
ເປັນຫຍັງໄປໂຄ້ງພຸ້ນເປັນຫຍັງ?
ໂຄ້ງທາງໃດ?
ໂຄ້ງນີ້
ໄປຊັ້ນ
ມັນເປື້ອນບໍ່ນີ້ເດ້.
โอ้ พี่น้องเอ้ย แดดออกจักหน่อย ฝนตกจักหน่อย แดดออกจากไปจากมา ตาดำลงมาเอาปลานำพ่อปู่เฮาก่อน เอาบุญลงไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย บ่แม่นหาบขึ้นมาแล้วจัก
น้องดินเนาะ
ใช่ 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 ฮึบ อ่ะ พี่น้องเอ้ย โอ้ ตาดำกะบ่ได้ยอมย่างเด้อพี่น้องเอ้ย เปื้อนเนาะ ทางเปื้อนแม่ต้องแบกลงมาอีกแล้ว กินปิ้งปลาอย่างเดียวแม่ตุ้ยเราให้เลย เราให้ลงมาหาในต้อนเองเลยเราว่ะ อุ้ยแต่ อู้ สิพาเมินคะน้าแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย ผู้ อันนี้ปะ อ๋อ เดี๋ยวกลับกล้องให้พี่น้องเบิ่ง ไอ้นี่ อุ้ย เกือบก็คือมื่นแท้นี่ คะน้ากะพ่อแขกจัดการตัดหญ้าให้งัวเบิดเลยพี่น้องเอ้ย เป็นเติด มีคันหญ้า เอิ้นป้าลุงดูก็ดิ ป้าลุงมากินปลานำลินเด้อ โดย ตอนฝนตกกี่นี่มันลงเนาะ เราอันแบกขึ้นมาครึ่งกระถังพี่น้องเอ้ย พอดีเลย แบ่งพี่แบ่งน้อง มื้ออื่นใส่บาตร บางคนก็ว่าปิ้งปลา แต่ว่าใส่พกห่อข้าวพี่น้องเอ้ย ห่อข้าวสลากเนาะ เดือน 10 ได้ทำบุญอีกแล้วบ่เชื่อ ฮึบ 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 มื้ออื่นชวนแม่ทำแหละไปบุญบ้านทันใจอาอิน
วัดทันใจบ่
เอาชวนเราไปพุ่นแล้วก็ทะลุไปทางแคมคลอง ไปเอิ้นพ่อจันกลับมา
วัดทันใจ บ่เคยไป
นั่นแหละ เจ้าได้อย่างทันใจเลย ข่อยไปหลายรอบแล้ว
หานะ เรียบร้อยเลยจ้ะ
เรียบร้อยเลยไป แจ๊ก ได้อีกว่าแจ๊กค่ะ พูดอันนั้นก็เรานั่งโต่งฟังเพลงฟังลำอยู่พี่น้องเอ้ย
เสียแต่ม่วนเนาะ
เซลๆ ตอนนี้อยู่ไฮ่อยู่นาน่ะม่วนพี่น้องเอ้ย อยู่ทางบ้านเฮาบ่ม่วน ทางไหน ทางไหนมีอีก
ขึ้นทางเหนือพู้น
มีอีกบ่ โอ้ บักขนาดเฮ็ดต่อๆ กันนี่นี่พี่น้องเอ้ย ยังมีเนาะ ปลากะ มันไปตามน้ำ ใช้ไอ้นิวลงดิดิน ไอ้นิวตกน้ำได้อยู่ เออนี่ เออ ไอ้นิวลูกตกน้ำได้อะ
ตกน้ำไป
นี่โว้ย
ตกนิ้วแล้ว
พุ่น บ่าวบุญ บ่าวบุญสารวันเต็มกระสอบน้ำจัก ทำบุญดู เอาบุญได้บ่ ห่าน คือเต้นดองรถ ใช่ ได้บ่นี่เว้ย
เจ้าลบมาข่อยนะ ไปออกบ้านเจ้าไปขี่รถน้ำมันนะ
โอ้ ไอ้นิวร่มได้หาน ได้บ่
ตื่นจ้องผมไปแล้ว
โอ้ย <laughs> มาเฮ็ดให้ปลาตื่นซื่อๆเนาะดิน เอ้ย พ่อไอ้นิวนี่ ในห้วยพุ่นเด้
ของลุงโจมได้คือบ่ไปเบิ่ง
เพลงนั่นเลยพี่น้องเอ้ย เข้ากล้องครับจัก
เขาว่าชื่อ
อยู่ไกลติ เพลงแล้วนั่งโต่งเลยดิ น้ำท่วมเข่าพอแค่อีกแล้ว ไฮ่ใหญ่บ่งามพี่น้องเอ้ยเนาะ มายัง มายัง
ในป่าดินนี่
มายังเด้อ ใช้ปลานั่น ผู้ ปลาดิ้นบุเบี้ยบุเบี้ยอยู่พี่น้องเอ้ย ว้าที่เถอะ มา เอิ้นมาให้มันดัดทางมันลงนะ นี่พอแค่เราเอาแสลงหนามมาอันปกหนามไว้เนาะ อย่ามันดิ้นไป โดย โดย เอ้า เอาบุญสิไปเลย โดย โดย จ้า จ้า ใช่แล้ว ปลาอะไรบ่นิว นิวก็เอ้ยวิลงไปแล้วพี่น้องเอ้ย ลงบ่ดิน ลงน้ำเอ้ยนิวบ่ โดดท่วม ผู้ในโต่งพุ่นกันในห้วยผู้พี่น้องเอ้ย กอไผ่ผู้เนาะ เพิ่นนั่งโต่งอยู่พุ่นน่ะ แม่นแล้ว ถ้าบ่จันมาจังออกไปพร้อมกัน บ่บุญสารวัตรก็บ่ได้ไปเวียกมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เพิ่นอันนั้นเนาะ ฝนตกฟ้าฮ้องจักสิไปออกไปหาทางใดวะ ถ้าบ่จันมาก่อน ถ้าพ่อจันมาเนาะ อู้ สัตว์ป่า มันดิ้นอยู่ในกอเข่าพู้นเลยพี่น้องเอ้ย มันบ่ลง น้ำบ่อยากแห้งปานใดเนาะ ไปบ่ ไป ไปทางไหน ทางคันยาใหญ่บ่ เอาทางไปบ่
ของเราได้
<laughs> ไปใส่บ่ บ่เอา จะเราให้ไว้ติ เอ้า เฮาก็เอาขึ้นให้เราก่อน บ่อยู่ เดี๋ยวมันเน่าเด้ เผื่อเรามาเอาค่ะ
เรามาทันได้ค่ะ เพราะว่า
เอา เฮาก็เอาให้เจ้าก่อน อันข้างหน้าพี่น้องเอ้ย หน้าของลุงเนาะ เราบ่มายามมานะพี่น้องเอ้ย ย่านว่าปลาซิวปลาน้อยมันเปื่อย เออ เดี๋ยวนิ้วนี่ นิ้วไป นิ้ว เอามาอยู่ อ่านฝนลงมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เอาละ ไปเบิ่งปลาผู้น้ำแยงเราเขียวๆ ผู้พี่น้องเอ้ย ยังอะนะ มันบืนเนี่ยมาครบจักนี่
บืนเนี่ยมา
โอ้ จนตายดิน
พูดปลาดิ
พวกว่าปลาบืนขึ้นคะนา โอ้ ฝนตกมาอีกดิป้าลุง บรรยากาศท้องไร่ท้องนา บรรยากาศดีเด้อพี่น้องเอ้ย ปลาไปเด้อน้ำนิว บ่ เดี๋ยวจะเอา หั่น เพิ่นนี่ว่าปลาหลายแท้บ่ ปล่อยเด้อนิว ให้มันลงก่อนนิว
ปลาแล้วลูก มันลงก่อน
ให้มันตื่นเสียงปากมันบ่ลงได๋ นอดิน มันตื่นเสียงปากบ่ลงเลยนอดิน อ่ะ อิน จับถ่าแน่นี่ อ่ะ เดี๋ยวสิเปลี่ยนเพิ่นกัน เพิ่นเมื่อยถ่า ไป ลมพัดหน้า ลมพัดหน้ากับไรแท้ เออ มา ตัวใหญ่ ลมพัดหน้าตาดำ ใช่ ดอกไม้งามแท้ ตาดำลงมาเลาะทุ่ง ดอกไม้งามแท้ บ่ดอกหญ้าเลยลูก บ่แม่นดอกไม้ ดอกหญ้า ป้าลุง ดอกหญ้างามแท้
<laughs>
เอิ้นป้าลุงมาเกี่ยวข้าวซอยแน่ มาเกี่ยวข้าวซอยตาดำแน่เด้อป้าลุง งามซ้ำ ข้าวตาดำงามซ้ำ พี่น้องเอ้ย ข้าวเขียวกะจีตามทุ่งไฮ่ทุ่งนา เดือนหน้ากันมานี่เดือนกันลามเด้อพี่น้องเอ้ย ลิ้นบ่นี่น่ะ ลิ้น แม่นลิ้น น้ำท่วมพี่น้องเอ้ย โอ้ พาตาดำลุยน้ำมานี่ นมจีดินอยู่เถียง ไผสิเอานมจีลงมาทุ่งนานำ โดย นมจีเดี๋ยวแม่พาขึ้นไปเนาะ พาไปเบิ่งปลาก่อน พาป้าลุงไปเบิ่งปลาก่อน หาแนวกินถ่าบ่าวจันก่อนพี่น้อง ถ่าบ่าวจันมาแล้วจะได้กินปลาเนาะนี่เนาะ เผื่อบ่าวจันมาย่านมันเบิดปลา เฮาก็หาไว้ถ่าพ่อจัน พ่อจันเอ้ย มาไวๆเด้อ มากินปลานำลินเด้อ ลินหาปลาไว้ถ่าอยู่เด้อ ลินหาแนวกินไว้ถ่าพ่อจันอยู่จ้ะ ผู้ประตูนั่นก็หามกระถางลงมาแล้วพี่น้องเอ้ย เอ้ย นิวลอยมาเลยดิ โอ้ย ย่างลงมาเมื่อกี้ว่าแดด มานี่ฝนพี่น้องเอ้ย เอ้า หัน สมัครคักแขนบาดนี่ ฮึบ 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 ไปเลาะขึ้นเทิงพุ่นเลยนะบัดนี้ไอ้นี่เว้ย ฝนมาล่ะ ฮึบ มากระดุยน้ำไม่ใช่ จุดติ้งตึม ข้าวไฮ่นี่ของแม่ตุ้ยบ่งามปีนี้พี่น้องเอ้ย ละหว่านเอาเนาะ มีแต่หญ้า บัดให้เทิงดำเอาละงามอยู่พี่น้อง ปีนี้ละหว่านแหละพอดีแดดมันบ่ออกเนาะ อย่าฟ้าวแล่นลูก อย่าฟ้าวแล่น เดี๋ยวล้ม ว้าว ฝนตกลงมาแล้ว ฝนตกลงมาแล้ว เอ้ยนิวบ่เอาฮอดกุ๊บฮอดกา บ่เอาฮอดหมวก เอ้ยนิวกับเอ้ยวิ แม่น น้องเชอมีหมวก ไอ้น้องเชอมีกุ๊บ อันมีคันจ้องได้ โอ้ ฝนแฮงซ้ำติ พอดีชุ่มเย็น แตงแตง ไส ทางใด ไปเบิ่ง มาเป็นงูนๆ มาเป็นระลอกระลอก เอ้ยนิวเปียกอัดยอด มาหาปลาเอ้ยวิ <laughs> ยังสิลงเฮียนคาบแลงอยู่บ่นี่โด ฝนตกนะ ฝนตกยังบ่ได้ลง ผู้เถียงน้อยคอยนางแล้วผู้ แม่เราอยู่เถียงน้อยแล้วจัก มานะ มาเข้ากินปลาตอนแล้ว
ไปแล้วเข้าไปที่เขาบ้านตรงนี้
เสะเสะเสะ ผู้ ย่อมาหน่อยนี่ เอ้า <laughs> ล่มแล้ว อู้ เต็มอันแยงแล้วพี่น้องเอ้ย โทรเรามาเอาแม่อินจะน้อยมันเปื่อย ปลาซิวเต็มแยง เอิ้นเราหน่อยแม่ เราอยู่เถียงเราจัก ลุงเอ้ย มาเอาเด้อ ปลาเจ้านี่ ว่าสิ
ถ้าดูอยู่มาเอาเด้อ
จักหน่อยข่อยสิเอาเฮ็ดปลาแดกได้
นี่ก็ได้
ให้นิว
ไหน
โอ้โห
นี่มันเต็มหมดปลาซิว
เอาป้อนลง
ป้อนลงลูก ป้อนลงน้ำพู้น เบิดเลย มันนอกคอกนาเฮาพี่น้องเอ้ย หากินตามปูตามน้ำตามในนี่แหละเนาะ กินปูกินปลา ตอนนี้เราบ่ได้ใส่ มันบ่แห้งเด้ โตแรกที่นี่น่ะหลาย ไปย่างไป แม่น ย่างมันลง ตามนอนหลับแล้วจังนี่คือบ่ปะ อุ้ย ฝนตกอากาศเย็นเพิ่นนอนเฉยปะลุงเอ้ย แต่ลำมาแต่ลงมาหาปลานอนเฉย เอ้า ยังอยู่ว่าสาดิ เฮ็ดอะปุอยู่นี่ ปันกบนั่งเบ้าอันนี้ฮะ ว่าอะ หลับตา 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 เออ หลับตาโลด แม่เจ๊นอนเนาะ เมือนอนเนาะซั่นเนาะ พาตาดำเมือนอนก่อนซะปะลุงเอ้ย ตาดำลงมาหาปลาก็อยากนอน เฮ้อ เออ อยากนอนโลด นอนโลด ไป อยากนอนนำตุ้ยเพิ่นว่า อยากนอนนำตุ้ย ป้าแม่พาขึ้นไปเนาะ พาขึ้นก่อน พาตาดำขึ้นนอนก่อนปะดุง ผู้ ทางนั้นก็เป็นโต่ง โต่งลงห้วยพี่น้องเอ้ย โต่งนี่สิใหญ่กว่าต้อนนะพี่น้องเอ้ยเนาะ คำว่าโต่งเนี่ย อันนี้ต้อนนะสิแบบประมาณนี้พี่น้องเอ้ย สิอยู่นำตามคันไฮ่คันนา แต่โต่งนี่สิอยู่ในห้วยเนาะ แต่ว่าเพิ่นโต่งตามห้วยไว้เลยนะพี่น้องเอ้ย เอาแบบว่าคือโต่งคือแยงใหญ่ๆ สานใหญ่ๆ นะมาโต่งน้ำห้วยหม่องเดียวเลยเนาะ อย่าแล้วแล้ว ของลาว เดี๋ยวเราก็มาเอา โทรบอกลาว ลาวก็หกติ อึ๊บ นั่นน่ะ เอ้า โอ้ย เอ้ย นิวนี่ อย่าดิ้น มา มา ไป ไปเด้อ เมือแล้ว ตาดำอยากนอนเลย ฮอดเวลาเพิ่นนอนเว็นแล้วพี่น้องเอ้ย คันบ่นอนเว็นแหละ อันกลางคืนน่ะนอนยากเพิ่นน่ะเนาะ มืดอึกคือ เบิ่งแม่สิเอานี่ให้ ฮึบ อึบ เอานอนลงบัดนี้ เอาแขนเข้า เออ
เช้าแล้วบ่เอ้ย
เช้าแล้วไป เมือทางนี้ได้อยู่แล้ววะ
เมือทางนี้ก็ลงสนามลงก้นห้วย ตู้ต้อน
ลงได้บ่ เอ้า สลามมันสิถือได้บ่
บ่แล้ว มันก้นมันนะ
เออ
ให้นิ้วลงไปแล้ว
เออ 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 ไป ไป สาปะลุงเลย พากันเลาะเมือแล้วเนาะ ลงมายามปลากับพุ่นแหละ ถ้าปลาเฮาลงก่อน พอดีแต่ฝนตก ฝนตกนี่ปลาลงนี่ เอาขึ้นอีกถังหนึ่งนี่ให้แม่ตุ้ยเฮ็ดปลาแดก แม่ตุ้ยเราก็เฮ็ดทั้งปลาส้มปลาแดกพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ มายามตาดำ ช่วงนี้ได้กินปลาเด้พี่น้องเอ้ย ปลาดุง มา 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 อยากนอนแล้ว อยากนอนนำตุ้ยพี่น้องนะ บ่ ยังบ่หลับ
มันอยากนอนแต่อยู่
เออ อยากอู อยากนอน นอนไวแท้ มื้อเช้านี่คือตื่นสวยอยู่ โอ้ หน่อไม้กับพี่น้องเอ้ย หาหน่อไม้แกง
อากาศดี
อากาศดีเนาะ ฝนตก ลมเย็นจ้อยๆ นอนเฉย ฮึบ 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 โอ้ น้ำในห้วย ดินเห็นบ่ น้ำในห้วย น้ำในห้วย โอ้ แห้งๆ กว่าเก่าบาดนี้ ไปได้ ฮึบ น้ำเต็มเข่าดาวพี่น้องเลย บ่อนเราสุมไฟปิ้งปลาคืนนี้บ่นี่เนาะ เรามายามปลา ชุมนุมกันอยู่ เสะเสะย่างย่างย่าง ภาพก็สีสั้นๆ นี่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ขออภัยนำ ย่างไปนำ ฮัลโหล นิวลงน้ำแล้วบ่ มื่นได๋ ไปทางใด แม่ปุ้งระวังเด้อ แม่ปุ้งระวังมื่นเด้อแม่ปุ้ง โดย โอเค โอเค ว่าตะแก บ่ เออ เดี๋ยวนิวอยู่กี้นี่ นิว นิว ไปเด้อ ไปเด้อ โอ้ย ปลามันคือสิลงคักพี่น้องเอ้ย บัดนี้นะ หา โอ้ย เอ้ย เห็นบ่ ลิ้นน้องใหญ่เนาะ ป๊า ไปย่อโลด ย่อเบิ่งดูเฮ้ยพี่ กี้นี่นะมันลงตัวใหญ่หนึ่งหั่นนะ โอ้ย เต้นลงโลด พุ้น เต้นขึ้นคือเก่าแล้วแม่อินเต้นนะ แม่นหั่นแหละ มันเต้นดงๆ อยู่ปากมันผู้ใดนิว ว้า มุดด้วยเหรอ หืม ให้มันไหลลงก่อน อ้าว พวกนี้ น้องเบิ่งนะหัวแอกอยู่ น้องเบิ่งหัวแอกอยู่กันนิว ฮึบ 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 ไปได้ ไป ไป ขึ้นไป โอ้ เพิ่นสิอาบหลาย เพิ่นสิเป็นหวัด เป็นหวัดได้ แม่ตุ้ยให้ได้ หั่น หั่น เต้นลงล่ะ จะไปดึงขึ้น มันก็ลัดขึ้นได้อิน ได้ป่ะ ถ่ายมันลงก่อน มันทันได้ลง ไปได้นิว เฮ้ย เป็นหวัดหา ไปเด้อ ไปเด้อ ขึ้นปะนะ เออ ขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าฝนตกหยุดก่อน ให้ปลาลงก่อนพี่น้องเอ้ย จังมายามอีก เด้อ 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 โอเค ลาป้าลุงแล้วพี่น้อง พาตาดำขึ้นไปนอนก่อน อากาศเย็น ตาดำอยากนอนแล้ว สบายดีเด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อ